Right here to our วิ่งเลาะเวียงแพร่นะคะ So this is actually the very first province for this section, but we
ที่จะเข้าสู่ในช่วงของพิธีการนะคะ ตามประกาศสำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี
Together, sending Her Majesty Queen Sirikit to celestial abode with our remembrance of Her Majesty Queen Sirikit.
เอาละค่ะก็ในส่วนของพิธีการ
Tourism and Sport Officer of Phayao Province ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
ผล รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ประธานในพิธีเปิดกิจกรรมวิ่งเลาะเวียงสี่เมืองล้านนาตะวันออก สนามที่หนึ่งวิ่งเลาะเวียงแพร่ กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนสอง พัฒนาเศรษฐกิจผ่านกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ ตามยุทธศาสตร์แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และแผนพัฒนาการท่องเที่ยวแห่งชาติ และแผนพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนสอง เพื่อให้เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์คุณภาพสูง บนฐานวัฒนธรรมร่วมสมัย และสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจได้อย่างยั่งยืน ซึ่งได้กำหนดจัดกิจกรรมดังนี้นะครับ สนามที่หนึ่ง วิ่งเลาะเวียงแพร่ ณ สวนสุขภาพเฉลิมพระเกียรติ รเก้า ตำบลในเวียง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ วันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้าร้อยหกสิบแปด สนามที่สาม วิ่งเลาะเวียง เวียงเชียงรุ้ง ณ โรงเรียนอนุบาลเวียงเชียงรุ้ง อำเภอทุ่งก่อ อำเภอ เอ่อ ตำบลทุ่งก่อ อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย ณ สวนสุขภาพ หนึ่งร้อย ปี อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา ระหว่างวันที่ หกถึงเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสนามที่หนึ่ง วิ่งเลาะเวียงก็ การแสดงจากศิลปินที่มีชื่อเสียงนะครับ การจัดงาน อำเภอเมืองแพร่ อำเภอสูงเม่น เทศบาลเมืองแพร่ เทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงทอง องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านปง องค์การบริหารส่วน
นะครับหลายท่านอาจจะไม่เข้าใจคำว่ากลุ่มจังหวัดครับใน เจ็ดสิบหก จังหวัดประเทศไทยนี้จะพิจิตรพิษณุโลกอุตรดิตถ์ ขอนแก่นขอนท่องเที่ยวและกีฬาก็คิดว่าอยากจะทำ อ่ะเสนอเรานาก็จะมีรูปแบบของการเอาดนตรีของแต่ละสี่จังหวัดเนี่ยมาทำกิจกรรมถนนที่เชื่อมขณะนี้นะครับได้เวลาอันสมควรแล้วเราไปเริ่มเล่นกิจกรรมกันนะครับไปวิ่งกัน
เย้ค่ะ
ขอบพระคุณด้วยนะคะ ในส่วนของนะคะท่านชัยสิทธิ์ชัยสำลิดผลนะคะเรา
เลาะเวียงนะคะ
สวยงามมากๆเลยค่ะถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ใส่กรอบมาให้ท่านเลยนะคะ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะ
ส่วนราชการชุดซีเกมนะคะ เล่นซีเกมมาสี่สมัยก็ได้มาเจ็ดเหรียญทองค่ะ จบซีเอ่อซีเกมก็คะ ครั้งที่หลังจากที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพอะค่ะ
ไหวนะครับสบายสบายเหรอ
ครั้งที่สิบสี่
มันปีพศ
นั่นน่ะจำไม่ได้ค่ะ
ครับ
นานมากแล้วค่ะ
มากเลยอ่ะพอเสร็จจากรับราชการ
นี้เราจะวิ่งไปไหนบ้างอาจจะเป็นรูปทรงของแผนที่นะครับ เราจะสตาร์ทจาก จาก จุดสตาร์ทตรงนี้นะครับ ด้านหน้าเวทีด้านด้านด้านข้างนี้นะครับ แล้วเราก็วน ท่านจะสังเกตดูว่าเส้นทางกันสบายๆแล้วอีกอันหนึ่ง อ่าเดี๋ยวสักครู่หลังจากที่เรายืดเส้นเรียบร้อยนะครับ
กางขาออก เข่าตึงนะครับ ส่งลำตัวไปด้านหน้า โน้มตัวลงด้านล่างพร้อมกัน นับสี่สองเปลี่ยนด้านกลับมาอีกด้านหนึ่งครับ กางแขนไว้ แล้วเปลี่ยนด้านพร้อมกัน สองและหนึ่งกลับมาอีกด้านหนึ่งครับ ขออีกสองครั้ง และครั้งสุดท้ายนะครับ มือประสานด้านหลังนะครับโน้มตัวไปด้านหน้า ปลายเท้าด้านข้างออกมา
นักวิ่งนะคะ
จ้าจ้าจ้าเร็ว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 อ๋อโอเคขอบคุณมากนะหลบทางให้เขาวิ่งก่อน
ขอบคุณค่ะเก็บภาพด้วยกันหลบทางนิดนึงนะคะ
หลบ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 
ยินดีด้วยค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาอ่าขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
ยินดีด้วยค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ มาแล้วค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ
Congratulations ยินดีด้วยนะคะ มาแล้วค่ะ มาเต็มเลยค่ะ นี่เป็น ยี่สิบเอ็ด นะคะ ในส่วนของนะคะระยะที่ ยี่สิบเอ็ดเอาค่ะ
ติดกันได้เลยนะคะ เพื่อปล่อยตัวห้ากิโลเมตรค่ะเตรียมตัวค่ะ
เตรียมตัวได้เลยค่ะตอนนี้เตรียมตัวได้เลย
มาได้เลยนะคะ มาหน้าเส้นได้เลยค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะเคาน์ดาวน์ไปด้วยกันนะคะ
เอาแล้วค่ะ เอาแล้ว เอานะคะ เดี๋ยวเรานับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะคะ
Let's count it down together เดี๋ยวช่างภาพหลบก่อนนะคะ
ห้า สี่ หลบนะคะซ้ายขวา สาม สอง หนึ่ง ไปเลย
อ๋อมีเด็กน้อยด้วยนะคะ enjoy นะคะ
วิ่งให้สนุกนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะสำหรับนักวิ่ง ห้า กิโลเมตรของเรานะคะสู้ๆค่ะ
ค่ะ โอ้โห แน่นมากเลยค่ะ enjoy นะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันนะคะ หนึ่งร้อยท่านแรกก็จะได้
เดี๋ยวเจอกันค่ะ
finisher shirt ด้วยเป็นของที่ระลึกนะคะ
เราก็ได้ซึมซับบรรยากาศ สีเหลืองนะคะ เราอยากได้ ห้า กิโลเราสีเหลือง
ค่ะถ้าสีอื่นนี่เดี๋ยวปวดน่อง
ถ้าเราอยากดูว่าเราได้อันดับเท่าไหร่
ด้วยนะคะ
ยินดีด้วยค่ะ
เป็นแนวที่แบบว่าต้องการนะตอนนี้นะคะ แล้วก็เรียนเชิญ
ซึ่งเป็นการตกแต่งโดยท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพะเยานะครับ สวยมากนะครับ เหมือนพระจันทร์ขึ้นตอนเช้านะครับ
สี่เมืองล้านนาตะวันออก สองพันยี่สิบห้า ก็คือจังหวัดน่านครับ วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหก
สำหรับนักกีฬาซ้ายของเวทีนะครับด้านด้านซ้ายของเวทีตรง photo backdrop ตอนนี้พระจันทร์ได้ดับลงแล้วนะครับ พระอาทิตย์เริ่มขึ้นนะครับ
ครับ และสนามที่ สี่ สนามสุดท้าย จังหวัดพะเยาครับ เจ็ด ธันวาคม สองพัน เพิ่มกิโลกรัมให้กับตัวเองครับเมื่อวานครับสนุกสนานครับ ถือว่าเป็นกิจกรรมก่อนที่จะมีการแข่งขันครับ ขออภัยครับ พะเยาเชียงรายแพร่น่านครับ ซ้อมเท่าไหร่ได้เท่านั้นจริงๆครับ กีฬาวิ่งเป็นกีฬาที่
เอ็ดถึงสี่สิบนะคะ สาวค่ะ คุณกนกนิพาเสาทอง คุณพิรมยาปลางเงิน คุณสุมิตราค่ะแม่ ยินดีด้วยนะคะ
ก็จะได้รับนะคะรางวัลไปนะคะ Congratulations
ห้าสิบเอ็ดจุดสี่สี่วินาที
and the fourth place to get
จุด
and the award as well รางวัลไป หนึ่งพัน บาทด้วยนะคะสำหรับที่ สาม ค่ะ
อันดับที่สอง ยี่สิบสี่ วินาที โอ้โห
เก่งมาก ๆ เลยนะคะได้รับเงินรางวัลไป
สุดยอด
หนึ่งพันห้าร้อย บาทด้วยค่ะ
อ่อนระเบียบค่ะ หนึ่งชั่วโมง สี่สิบเอ็ดจุดสี่เก้า วินาที หนุ่มๆนี่หนาวเลย
ว้า ว ของเรานะคะใน section นี้นะคะ For the winner for this section two thousand baht cash for our winner.
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
เก่งมาก ๆ เลยนะคะ